ค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้อีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวานก็กราบขอโทษนะคะ เมื่อวานนี้เป็นงานเยอะนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ไปกับเพื่อนนะคะ ก็เลยวิ่งหน้าวิ่งหลังก็เลยไม่ได้ลงคลิป <laughs> สินค้ามาแล้วแต่ไม่ได้ลงนะคะ แต่วันนี้เรามีสินค้ามาคือผ้าพันคอสวยนุ่มๆเหมือนเดิมนะคะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ หากท่านใดสนใจสินค้าของวรดาก็ดูตาม YouTube ของเราได้แน่นอน สินค้าเหมือนเดิม ตรงปกทุกขั้นตอนนะคะ กติกาก็ตรงปกทุกขั้นตอนเหมือนเดิมนะคะ คือเราเก็บเงินก่อนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้วรดายังมีการจัดส่งนะคะ จัดส่งฟรีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้ท่านเลยนะคะ ขอให้ท่านเข้าใจนะคะว่าเราให้พิเศษท่านอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้เราแบ่งปันสุดๆเลยนะคะ แบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะ จะยกผ้าพันคอนะคะ ตอนนี้จัดส่งฟรีนะคะ ผ้าพันคอสีตะกอสไลด์สายฝนตัวนี้สไลด์เปลือกไม้นะคะ ราคา 350 เราจัดท่านเพียง 250 250 นี้คือพิเศษเลยนะคะ เต็มที่เลย สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายตรงปกลายนี้วรดาได้มา 2 ผืนแค่นั้นเองนะคะ 250 ส่งฟรีนะคะ วันนี้เราแบ่งปันเลย วันนี้เราแบ่งปันให้สุดๆนะคะ สุดๆคือ 250 ส่งฟรีเนาะทุกอย่างมีกิ่งพร้อมขายทุกอย่างมีแท้แน่นอน เราขอให้ท่านรับไว้เลยนะคะ สินค้าใกล้ช่วงปีใหม่เราจัดส่งฟรีแล้วก็มีแต่สินค้าสวยๆมานำให้พ่อแม่พี่น้องอยู่แล้วนะคะ ทุกอย่างเราโอเค ทุกอย่างเราแน่นอนนะคะ สินค้าเขาเราแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะ 250 ลายนี้มี 2 ผืนนะคะ รายนี้ตอนนี้มี 2 ผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ2ผืนสวยๆเลยนะคะ อันนี้ผืนที่ 2 นะคะ มาอีก number 2อันนี้เป็นสายฝนยิ่งสวยค่ะ สายฝนเนื้อหนา ได้มาวันนี้ได้พิเศษได้ 3 ผืนนะคะวรดาจะยกให้ท่านเลยนะคะ สวยกว้างราคา 350 เหมือนกัน เป็นผ้าสี่ตะกอ แต่วรดาให้ท่านเพียง 250 สวยงาม ทุกผืนการันตีได้เลยว่าผ้าของเราโอเคนะคะ เต็มที่ให้เลยนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ 250 จัดส่งฟรีนะคะ 250 จัดส่งฟรีนะคะ เรามาแบ่งปันให้ท่านพิเศษพิเศษเลยนะคะ 250 จัดส่งฟรีนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ วันนี้เราแบ่งปันท่านสุดๆเลย 250 จัดส่งฟรีนะคะ มีอยู่ 3 ผืนนะคะ ลายนี้ 3 ผืนนะคะ มีอยู่ 3 ผืนนะคะ อันนี้ 12 นะคะ ตัวนี้คือ 12 ในนี้นะคะ มี 3 ผืนนะคะ สวยทุกผืนค่ะ แบ่งปันท่านเลยสวยทุกผืนนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ มาอีกผืนนี้นะคะผืนนี้สวยค่ะ สีตะกอเหมือนกันลายนี้ได้ผืนเดียวนะคะวันนี้สินค้าใหม่มาทุกอันเลยนะคะได้มาใหม่เลยนะคะ เราให้ท่านนะคะ250จัดส่งฟรีนะคะ250จัดส่งฟรีวันนี้เราแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะเต็มที่เลยนะคะแบ่งปันให้ท่าน250จัดส่งฟรีจากราคา350 บาทนะคะ250จัดส่งฟรีลายนี้มีผืนเดียวนะคะโอเคนะคะเราจะมาต่อเป็น number 4 number 4ตัวนี้มีอยู่2ผืนนะคะสวยเนื้อหนาแน่นมากนะคะเราก็แบ่งปันท่านสุดๆสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายนะคะเราแบ่งปันท่านเลยนะคะเต็มที่ให้เลยวันนี้เรามาพิเศษให้ท่านนะคะ250จัดส่งฟรีราคา350นะคะเป็นผ้าคามสีตะกอเนื้อดีเนื้อนุ่มๆนะคะวรดาไม่ขายเต็มราคานะคะขายลดอยู่แล้วลายฟันปลาท่านดูลายเขานะคะสวยค่ะ ลายของเขางามมาก อันนี้ผืนที่2นะคะ แล้วเรามาอีกผืนนี้นะคะ ผืนนี้เรามาอีกนะคะเต็มที่ให้เลย ทุกอย่างเรามีพร้อมขายให้ท่านโอเคนะคะ ยกให้เลยนะคะ250เหมือนกันจาก350นะคะเราแบ่งปันท่านสุดๆสุดๆเลยนะคะสุดๆเลยโอเคไหมคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านเต็มที่เลยนะคะในราคาพิเศษ250 บาทนะคะ เต็มที่ให้เลยนะคะ250ลายนี้มี2ผืนเช่นกันนะคะ ผืนที่2นะคะ มาอีกนะคะผืนนี้ก็สวยค่ะอันนี้จะใกล้เคียงกันแต่คนละลายนะคะท่านดูอันนี้จะมีสายฝนในตัวอันนี้มีผืนเดียวนะคะลายนี้ค่ะวรดาดูแล้วมีผืนเดียวนะคะสวยค่ะอันนี้ยกให้ท่านเป็น number 6นะคะ เป็น number 6มีผืนเดียวพิเศษเลยมีผืนเดียว number 6นะคะโอเค มาแบบนี้โอเคตัวนี้สวยเหมือนกันอันนี้ก็มีผืนเดียวค่ะ สวยค่ะดูลายเขา ลายฟันปลา สวยแท้แน่นอนแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะลายฟันปลานะคะให้ท่านเลยนะคะ250จาก350สุดๆเลยสินค้าของเราทุกอย่างทุกผืนงามค่ะเราจะให้ท่านได้สินค้าสวยๆเกินคุ้มเลยนะคะ เราจะไม่ แบบว่าเอาของไม่สวยมาให้มีแต่อันสวยๆเลยนะคะสุดๆไปเลยนะคะตัวนี้เราพิเศษเลยนะคะ มาอีกนะคะ อันนี้สกอตนะคะสกอตตัวนี้สวยงามเนื้อดีมากเราก็มาแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ สุดๆเลยนะคะสุดๆเลยอันนี้เขาเรียก number อะไรเนี่ย6 7เมื่อกี้นี่7ใช่ไหมคะเมื่อกี้7เดี๋ยวหา8ก่อนนะคะ โอเคอันนี้ number 8นะคะ เราแบ่งปันให้ท่านสุดๆ number 8สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะวันนี้เรามีกิ่งพร้อมขายแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะพิเศษเลยนะคะเต็มที่นะคะเต็มที่นะคะสุดๆนะคะ เป็น number 9นะคะ number 8ไปแล้วสกอตนะคะมี2ผืนนี้นะคะผืนที่2แล้วตอนนี้เป็นรุ่นพิเศษนี้เพิ่งมีนะคะ เพิ่งมีมากๆเลยนะคะเพราะว่าปกติแล้วของไม่มีเนาะ ไม่มีเพิ่งมา เนี่ยสวยมาก ได้มาเต็มที่เลยนะคะหากท่านใดสนใจทักมานะคะวันนี้เรามีกิ่งพร้อมส่งให้ท่าน number 9อันนี้ก็มีอยู่2ผืนนะคะ2ผืนค่ะ2ผืนมากมายนะคะ2ผืนมากมาย ค่ะ350เราให้ท่านเพียง250ส่งฟรีนะคะ250ส่งฟรีนะคะ อันนี้ผืนที่2นะคะ แล้วมาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ เป็น number 10 number 10นะคะตัวนี้เราก็แม่แบ่งปันพิเศษให้เลยเพราะทุกอย่างเรามีกิ่งพร้อมขายยกให้ท่านเลยอันนี้ number 10นะคะมี2ผืนเช่นกันวันนี้เรามีกิ่งพร้อมขายเรามีแท้แน่นอนพร้อมยกให้ท่านนะคะ สุดๆไปเลยนะคะให้เลยนะคะให้เลยนะคะ250นะคะ จาก350ให้250อันนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมาแล้ววรดาก็ยังมีนะคะยังมีผ้าขาวนะคะหากท่านอยากไปฝากไปต้อนแม่ชีมีพื้นใหญ่วรดายังจัดโปรให้ท่านอยู่290ส่งฟรีราคาเดิมพื้นรอง200ส่งฟรีนะคะเป็นผ้าขาว2ด้านนะคะผ้าขาว2ด้านแล้วเราก็ยังมีหมวกมีกระเป๋าแล้วก็มีพวกนี้นะคะยังอยู่ ผ้าขาวม้าอย่างเงี้ยอย่างนี้เราก็ยังอยู่นะคะอย่างนี้นะคะเดี๋ยววรดาจะโชว์นะคะอันนี้เป็นมัดย้อมผืนใหญ่นะคะ มัดย้อมผืนใหญ่ให้ท่านเลยนะคะพิเศษเลยเพราะว่าทุกอย่างเราแบบนี้อันนี้มัดย้อมใหญ่นะคะผืนละ420แต่วรดาให้ท่านเพียง350มี2ผืนนะคะ อันนี้เป็นมัดย้อมคามแท้เลยเนื้อนุ่มให้ท่านเพียง350จัดส่งฟรี จัดส่งฟรีนะคะพิเศษเลยจัดส่งฟรีทุกอย่างมีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันท่านสุดๆสุดๆเลยนะคะสุดๆเลยนะคะ เต็มที่นะคะสุดๆเลยแล้วให้ท่านนะคะสุดๆนะคะ350จัดส่งฟรีมี2ผืน แล้วก็เรายังมีตัวนี้อีกผ้าขาวม้าตัวนี้หนากว้างใหญ่วรดาเคยขายมาตั้งแต่เปิดร้านจนปัจจุบันนี้เนื้อดีปกติตัวนี้ราคา159วรดายังขายหน้าไลฟ์เราอยู่นะคะ130จัดส่งฟรี พื้นใหญ่กว้าง จ้ะเอาเลยค่ะ มือสักครู่แล้วเอาเป็นผ้าขาวม้าตัวนี้นะคะ ให้พิเศษ130ส่งฟรีนะคะ แล้วเรายังมี ตัวนี้นะคะ อันเดิมที่เราเคยมีอันนี้ปกติขาย300เหมือนกันแต่วรดายังขายหน้าไลฟ์เราอยู่ราคาเดิม200บาทมีหลายสีหลายลายหากท่านต้องการทักมาเลยนะคะวรดาให้ท่าน200บาทเป็นมัดย้อมผ้าคามแท้สกลนครนะคะ เราให้ท่านสุดๆเลยนะคะ number 12 200 บาทนะคะโอเค วันนี้เราก็แบ่งปันแต่สินค้างามงามๆนะคะหากท่านใดสนใจทักทายมาได้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดาเรียนและท่านเลยนะวรดามีข่าวดีแล้ววรดามีคนจะมาเซ้งร้านให้แล้วนะคะ แล้วช่วงแรกๆวรดาจะขึ้นไปอยู่บ้านนี้ยังไม่มีร้านนะคะจะเอาไปไลฟ์ที่บ้านอัดคลิปเหมือนเดิมพ่อแม่พี่น้องก็จะได้สินค้าเหมือนเดิมค่ำคืนมาถ้าท่านอยากดูสินค้าวรดาจะถ่ายรูปให้ท่านดูได้เลยนะคะแต่ถ้าวรดาทำหน้าร้านเสร็จแล้วก็จะไปเปิดร้านนะคะจะมีผ้าจะมี อย่างอื่นควบเข้ามาใส่กันนะคะเพราะว่ามันอยู่บ้านเรานะคะเราก็จะทำให้มันลงตัวที่สุดนะคะประหยัดที่สุด save ที่สุดนะคะโอเควรดาก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะที่อุดหนุนวรดามาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้เราก็ยังอยู่ด้วยกันตลอดนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ